อ่าสวัสดีจ้ากลับมาอีกแล้ว นี่ตอนนี้ตอนเช้าเพิ่งขับรถออกมาจาก อี อาร์ มาถึงเมืองหลักของเกาะซานโตรินีตรงนี้เรียกว่าเมืองฟีราเรามาเริ่มกันตรงนี้โบสถ์เซนต์จอห์นนี่ถือว่าเป็นโบสถ์หลักของเมืองฟีรานะ ซึ่งอีเมืองฟีราเนี่ย มันจะคล้ายๆว่าเป็นเมืองหลวงเออแต่คนไม่เยอะหรอกก็เงียบๆแต่ว่ามันก็คึกครื้นกว่า อี อาร์ ก็ลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าจะเลือกอยู่ ถ้าเลือกอยู่เงียบๆก็ไปอยู่ อี อาร์ แต่ถ้าอยากแบบว่ามีแสงสีหน่อยก็มาอยู่ตรงนี้ที่เรียกว่าฟีราแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตาม ระเบียงทะเล เออใช่ถูกพูดถูกว่าเป็นระเบียงที่เดินตรงแบบว่า เอ่อหน้าผาเลียบทะเลไปว่าดูในฟีราเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง เออซึ่งตรงเนี้ยตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังไม่ค่อยมีอะไรเปิดหรอก แล้วลมก็ค่อนข้างแรง แต่ว่าเออเดี๋ยวมาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างในฟีราเนาะ คือจะบอกว่า <laughs> ที่มาเดินวันนี้คือไม่ได้เตรียมหีเตรียมแตดอะไรมาเลย เออขอโทษนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครรับคำหยาบไม่ได้ไปดูอย่างอื่นนะจ๊ะ เอออ่าเนี่ยก็เลยเดี๋ยวเนี่ยจะเดินตามถนนเล็กๆเนี่ยซอกซอนไปเรื่อยๆ ไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้น ถนนมีตรงไหนน่าเดินก็เดิน เราก็จะเดินมาถึงตรงนี้ละ ตรงระเบียงทะเล ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์อีกหนึ่งหลัง ที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้อะแล้วก็ไม่เห็นจนบนแผนที่แต่ก็ช่างแม่งเหอะ ก็ไม่ใช่คนมีใจบุญสุนทานอะไรจะเข้าโบสถ์อยู่แล้วปะวะ แต่ว่าเนี่ย ที่กรีกอย่างเงี้ย ชอบระฆังอ่ะมันแบบว่าจัดดูสวยดีเนาะเออแบบว่าเป็น Jingle Bell คอนแวนต์อย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นแบบว่าระฆังสามลูกสี่ลูกห้าลูกก็เรียงเรียงกันไป เสร็จแล้วพอเราเดินมาได้สักพักหนึ่งก็จะมีมุมถ่ายรูปอยู่ตรงเนี้ย เออว่าเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้ผลิดอกไม้เริ่มออกดอกแล้ว สีเหลืองทองกันทุกดอกเลย เหมาะกับคนถ่ายมาก ใครชอบดอกไม้สีเหลืองทอง ก็มาถ่ายได้ แล้วตอนนี้ก็เป็นวิวของทะเลอีเจียน และเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะเราจะนั่งเรือยอชต์ไปล่องไอเกาะพวกนี้แหละ ซึ่งเป็นเกาะภูเขาไฟนะเกิดจากภูเขาไฟ ในแถวไอซานโตรินีนี่แหละ มันก็มีอยู่หลายเกาะอยู่ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราก็เดินระเบียงทะเลต่อไป ก็เหนื่อยหน่อยนะ ถ้าแก่อย่างกูก็ต้องเดินขึ้นเดินลงนะจ๊ะ ก็เอาน้ำเอาท่าไปกินด้วย ไม่งั้นจะหมดแรงซะก่อน แต่ก็ไม่เป็นไร เหนื่อยตรงไหนก็หยุดพักตรงนั้น เพราะว่ามันมีวิว แล้วเราก็เนี่ยเราก็เดินตามคุณป้าเสื้อเขียวไปเรื่อยๆ เพราะว่า มาเที่ยวก็มีแต่ตรงนี้แหละที่มาเดินเหมือนๆกันเนี่ย ทุกคนก็มาเดินตรงนี้แหละ เออ ก็เป็นมุมที่แบบว่าเหมือนกับ ถ่ายสวยเป็นบ้านริมหน้าผาอย่างเงี้ยนะ ก็สไตล์กรีกกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเนี่ยที่กล้องแพนไปเราจะ ลงไปที่ท่าเรือเก่า ของซานโตรินีสร้างมาตั้งแต่สมัยปี พันหกร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตกาลอุ้ยอีเหี้ยเก่ามากอ่ะเออซึ่งแบบว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นอ่าวหินภูเขาไฟอะเนาะแต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ใช้เป็นแบบว่าเป็นท่าเรือทางอุตสาหกรรมแล้วนะส่วนใหญ่ก็เน้นไปแบบว่าเป็นเรือนักท่องเที่ยวให้มาจอดเทียบอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นท่าเรือเก่าไงมันไม่ใหญ่พออ่ะเสร็จแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆอืมก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เดินไปเพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าเราจะลงไปที่ไอ้ตรงท่าเรือข้างล่างใช่ไหมล่ะคือ อายุสังขารก็ขนาดนี้จะเดินลงไปก็ได้นะแต่ว่าขอนั่งเป็น cable car เป็นรถกระเช้าไปแล้วกันเนาะก็นี่คือสถานีรถกระเช้าเดินมานิดเดียวก็ถึงนี่ไฟก็แวบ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 นี่เหมือนไฟกระสือนี่ เสร็จแล้วอย่างแรกที่จะต้องไปทำคือไปซื้อตั๋วจ้า ค่าตั๋วหนึ่งเที่ยวคือหกยูโรถ้าจะลงซื้อตั๋วข้างบน แต่ถ้าจะขึ้นซื้อตั๋วข้างบนไม่ได้ต้องไปซื้อข้างล่างเออกูก็งงซื้อเป็นตั๋วแบบว่าไปกลับไม่ได้ นี่ก็คือสภาพของ cable car ที่จะลงไปซึ่งกูก็เปรี้ยวเยี่ยวราดมากตรงที่ว่ากูก็นั่งคันหน้าสุดเลยแล้วก็ไม่มีคนลงเลยนะมีอยู่คนเดียวเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นช่วงต้นฤดูกาลอากาศยังเย็นๆอยู่ ก็ยังไม่มีคนมาเที่ยวกูก็มาเลยจ้ะจัดไปนั่งหน้าคนเดียวถ้าตายก็ตายคนเดียวนี่ก็คือวิวแต่ว่าวิวมันดีอยู่นะเธอก็คือเนี่ยเราก็ที่จะมานั่งตรงนี้คือจะถ่ายวิวนี่แหละจะได้ไม่มีอะไรมาบัง เออนอกจากแขกที่จะมาบังอุ้ยมุกเฮี้ยเฮี้ยเออแต่ก็ไม่เป็นไรเหมาะกับคนเฮี้ยๆอย่างกูเนี่ยอันนี้คือวิวข้างทางเราก็จะเห็นแบบว่า เป็นบ้านอยู่ริมภูเขาอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยค่อยๆไต่ลงมาซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้ตอนที่มาโชคดีตรงที่ว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้ป่า เริ่มแบบว่าออกดอกสีเหลืองทองเป็นดอกสีทอง อืมซึ่งก็จะแบบว่ามีอย่างเงี้ยอยู่เต็มหน้าผามันก็โชคดีตรงที่ว่าพอคนไม่เยอะปุ๊บอะเราก็จะถ่ายรูปได้ค่อนข้างดีไงอ่าอีดอกแวบไปแวบมากล้องมือถือกูนี่เนาะ เออนะ iPhone ก็กรุณาทำกล้องให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะมันจะมีบันไดเห็นปะลงมาได้ แต่แบบพอเหอะนะเมื่อวานอ่ะ กูก็ไต่บันไดมาแล้วรอบนึง กูก็ไม่ไหวจริงๆแล้วอันเนี้ยสูงกว่าเมื่อวานเยอะมากอ่ะต่อให้มีที่หยุดพักสวยๆถ่ายวิวอย่างเงี้ยกูก็ไม่ไหวหรอกอีดอกกูนั่งรถกระเช้าเอาเหอะง่ายกว่าต้องเยอะ ปัญหาแก้ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างแก้ได้โดยการใช้เงินเนาะ อืมก็หกยูโร นั่งลงมาประมาณสักห้านาทีอ่ะไม่ถึงหรอกเออเพราะรถกระเช้าก็เร็วอยู่ขาลงก็นุ่มนิ่ม smooth ไม่มีแบบว่าขยงเขย่าอะไร ก็เนี่ยเดี๋ยวใกล้ถึงข้างล่างแล้วที่เป็น ไอตัวอ่าวเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยบันไดเนี่ยดูซิกี่ร้อยกี่พันขั้นแต่ถ้าอยากจะแบบว่า hardcore หน่อยก็นั่งลาลงมาได้นะเขามีลารับจ้างลานี่คือลาจริงๆนะเธอเป็นแบบว่าเป็น donkey อย่างเงี้ย ให้มันไต่ไต่ลงมาให้ได้แต่แบบไม่ไหวหรอกอีดอกอ้วนๆอย่างกูไปนั่งลาสงสารลาหลังหักไตห่า หลังจากที่เรานั่ง cable car ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็จะลงมาถึงท่าเรือข้างล่างเนี่ย เห็นแบบว่ามันจะมีเรือนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยมาจอดจอดเทียบเทียบอยู่ เออ เพื่อจะมาถ่ายรูป ที่เป็นแบบว่าเป็นหมู่บ้านข้างบน เออ เดี๋ยวเราค่อยลงไปถ่ายรูปกับเขานั่นแหละ มาไม่ถ่ายไม่ลงมาก็ไม่รู้จะมายังไงอะเนาะ ไม่รู้จะมาทำไม ก็เดี๋ยวไปถึงสถานี cable car ก่อน ก็ลงมาใช้ได้นะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ค่อนข้างสะดวกสบาย อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องเดิน เสร็จแล้วเนี่ยคือสภาพไอ้ตรงท่าเรือข้างล่างอย่างเงี้ย มันจะมีเรือเก่าๆอย่างเงี้ยสวยๆ มายืนถ่ายรูปแบบว่า ง่ายๆ โง่ๆได้ อืม แล้วตรงนี้ก็เป็นอย่างที่บอกอะเป็น Old Harbor Day อะฮะ Old Harbor Bay ก็คือท่าเรืออ่าวเก่า เออเฮียอะไรสักอย่างอะเออ น้ำใสใช้ได้ แล้วก็ ลงมาเดินชิลๆ ตากลมทะเล แล้วก็ดูวิวภูผา สวยๆ อืม ซึ่งก็ไม่เหมาะกับกู แล้วเนี่ยก็จะมี เอ่อ ที่นั่งกินเบียร์ ขายของที่ระลึก อืม จะลึกหรือไม่ลึกก็เรื่องของมึง จะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของมึง ซึ่งถามว่ากูซื้อไหม กูก็ไม่ซื้อ เออ เสร็จแล้วก็มันมีให้อะไรให้ดูเยอะนะ แต่ว่า พอละให้ดูแค่นี้แหละ แล้วตอนขาขึ้นอีดอกระทึกมาก เขย่ากันจนอีนี่มึงเสียวกีมากเลย กลัวว่า cable car จะตกรอบนี้ แล้วก็อย่างเดิมก็คือทั้ง cable car มีกูอยู่คนเดียว จะชะโงกหน้าออกไปจากทางหน้าต่างไปถ่ายรูปกูก็กลัวกล้องตก อีนี่มึงน่ากลัวมากขาขึ้น ขุกขักขุกขักกระจกก็แตก เป็น cable car ผีสิงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ แต่กูก็รอดมาได้ เสร็จแล้วหลังจากที่ขึ้นมา เราก็จะไปแลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่ของซานโตรินี ซึ่งตรงเนี้ยเรียกว่าระฆังสามลูกแห่งซานโตรินี เออ หรือว่า Three Bell of Fira เออ ต้องเป็นระฆังสามลูกของฟีร่านี่มา เออ นั่นแหละ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นโบสถ์คาทอลิกนะ แต่ว่าปกติอะกรีกอะเป็นพวกออร์โธดอกซ์ อืม โอ้ยอีดอกนานๆจะพูดอะไรที่แบบว่าเป็นความรู้สักที แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นก็มีคุณป้าตากผ้าอยู่หลังคาบ้าน แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ Black Beach หรือว่าเนี่ย ตรงเนี้ยเรียกว่า Black Beach หรือว่าหาดทรายดำ เออ ซึ่งตรงเนี้ยทรายมันก็จะเป็นสีดำมันก็ตรงชื่อเนาะอีดอก มันจะมาตั้งอะไรให้มันวิมิสมาราอะไรมากมาย อุ้ยศัพท์วิมิสมาราศัพท์เก่า แต่ว่าอย่างที่บอกว่าทรายตรงเนี้ยมันเป็นสีดำ ซึ่งอย่างที่บอกว่าซานโตรินีมันเป็นหาดภูเขาไฟใช่ไหมล่ะทรายมันก็เลยเป็นสีตามแร่ธาตุภูเขาไฟ เสร็จแล้วมาตรงเนี้ยที่ขับรถมาก็จะมากินร้านนี้ เป็นร้านเก่า เก่ามาก คนทำอายุประมาณ เก้าสิบ อืม แต่ว่าอาหารค่อนข้างดี โอเคมาก แต่ว่าร้านรวงแถวเนี้ยยังไม่ค่อยเปิด เพราะว่าต้นฤดูก็สั่งนี่ ย่างๆแบบกรีก อีดอกตอนแรกส่งมานึกว่าอาหารหมา ดู หมากูบ้านกูแดกดีกว่านี้อีกไหมแต่อร่อยนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็น มันเป็นย่างๆผสมกันมาเป็นแกะย่างหมูย่างไก่ย่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดแหวะให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยเสียบไม้ย่างอย่างเงี้ยเออซึ่งอร่อยแต่ คุณยายเขาไม่จัดจานให้ดูดีเลยอืมก็เลยดูเหมือนอาหารหมาไปนิดนึง หลังจากที่เราไปหาดสีดำและกินข้าวมาแล้วเราก็จะมาแวะขับรถมาแวะหาดสีแดงหรือว่า Red Beach ตรงนี้บ้างก็เอารถมาจอดอืมทางขึ้นก็เขียนไว้ชัดเจนอีดอกว่าห้ามเข้าอันตรายที่มาแต่ละคนกูไม่เห็นมีใครแคร์อีป้ายเฮี้ยนี่สักทีกูก็เห็นเดินไปกันหมดเนี่ยแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคือ Red Beach เห็นป่ะอย่างที่บอกอีกแล้วอย่างที่บอกอย่างที่บอกหลายรอบมากว่าซานโตรินีมันเป็นเกาะที่เกิดมาจากภูเขาไฟเนาะตรงนี้แร่ธาตุมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเกาะตรงนี้มันเลยเป็นสีแดงไม่ใช่เกาะหาดตรงนี้มันเลยเป็นสีแดงแล้วถัดออกไปอีกหน่อยนี่ตรงนี้คือหาดสีขาว White Beach เพราะฉะนั้นมีสามสีเลยนะดำแดงขาวสีเขียวไม่มีนะจ๊ะสีเขียวต้องไปถามผัวจ้าแล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันขับรถลงไปได้แต่ว่า เออสภาพทางมันไม่ดีอ่ะแล้วตรงเนี้ยยังดีนะที่ถนนมันเป็นแบบเนี้ยเออแต่ว่าก่อนหน้านี้กับหลังจากเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นภูเขาแล้วก็เป็นเหวอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยและอีกคันขาวนี่แหละคือที่ขับมาก็ไปไม่ไหวหรอกอืมก็เลยมาแวะตรงนี้ดีกว่าขับต่อไปที่ประภาคารแห่งซานโตรินีอยู่ปลายสุดเกาะเลยจ้า ซึ่งอีประภาคารตรงนี้เป็นเขตทหารนะชื่อเต็มๆคือ Akrotiri Lighthouse หรือว่าประภาคาร Akrotiri ยังเป็นของทหารเรืออยู่นะแต่ว่าคนเขาก็ชอบมาเที่ยวกันนะเนี่ยมานั่งแดกเบียร์กันตรงเนี้ยปลายจะงอยปลายจะงอยสุดสุดปลายเกาะอืมอย่างที่เห็นเนี่ยมานั่งกินลมชมวิวอืมตกไปตายก็เรื่องของมึงก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็มีคนมาถ่ายรูปมานั่งกินเบียร์มานั่ง เมามอยหอยกาบกันเยอะอยู่ก็อย่างที่บอกอะซานโตรินีมันไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า adventure อะไรมากๆมันเหมาะสำหรับสำหรับคนที่ชอบมาแบบชิลๆเอออย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่กูค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านขับรถกลับบ้านใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงเพราะว่าขับจาก ปลายเกาะทางใต้สุดขึ้นมาทางเหนือสุดเออก็มากินร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านที่เช่าเอาไว้ ก็ในร้านก็เป็นสไตล์กรีกเป็นอาหารกรีกเลยเพราะว่าเอาอีดอกมากรีกจะมาแดกอาหารไทยเพื่อใช่ไหมล่ะก็มา กินอาหารกรีกที่ร้านตรงนี้ก็ ราคาก็พอสมควรอยู่แต่อย่าลืมว่า ตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อืมราคามันก็จะ แพงตามดีมานเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่ามันก็ ยังพอรับได้ว่าเออก็หิวอะเฮียอะไรก็รับได้ทั้งนั้นแหละเออก็สั่งมาสองจานก็คือเป็นริซอตโต้ ที่แบบว่าเป็นอาหารทะเลมากรีกทั้งที ถามว่าอร่อยไหมอร่อย แต่กุ้งไม่สด กุ้งเนื้อเหลวเปลวมาก และจานที่สองก็คือคารามารีคือแบบว่าหนวดปลาหมึกปลาหมึกเอาไปแบบว่าชุบแป้งทอดแล้วก็จิ้มจิ้มก็สรุปว่าจานหลักที่เป็นริซอตโต้อร่อย แต่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ อืม เสร็จแล้วก็สวัสดีจ้าวันถัดไปอ้าวเรากลับมาที่เดิมก็คือไอ้ตรงอ่าวอัมมูนดีตรงที่เป็นท่าเรือตรงนี้เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือยอชต์เที่ยวกันไหนลองนับซิมีกี่เรือยอชต์อ่าวหนึ่งสอง สาม และสี่เสียดายที่มีแค่สี่เรือยอชต์อ่าตอนนี้เราก็นั่งเรือยอชต์ออกมาแล้วก็ ก็เนี่ยนั่งออกมาจากไอ้ตรงอ่าวอัมมูนดีเนี่ยก็เห็นว่าเออพอซูมไปไกลๆเออมันก็สวยดีเนาะไอ้ตรงอ่าว ราคาค่าขึ้นเรือยอชต์ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบยูโรแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่าเขาพาไปวนหลายที่อยู่เดี๋ยวก็จะพามาดูที่สำคัญสำคัญแล้วกันไม่ต้องไปเยอะหรอกอีดอกตรงเนี้ยเป็นเกาะภูเขาไฟเห็นป่ะว่าเป็นเกาะภูเขาไฟเลยเป็นไอ้ดำๆตรงเนี้ยเป็นเกาะภูเขาไฟแล้วภูเขาไฟตรงเนี้ย ยังคุกรุ่นอยู่หมายความว่ามันยังสามารถที่จะระเบิดได้อยู่แล้วตรงที่เรือจอดอยู่เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นอ่าวที่เหมือนกับว่ามันได้รับความร้อนออกมาจากภูเขาไฟ มันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำพุร้อนใต้ทะเลเพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้จะอุ่นถึงค่อนข้างร้อนซึ่งคนเขาชอบมาว่ายน้ำเล่นกันเรือเขาก็จะมาจอดให้เราเนี่ยเห็นป่ะมีคนว่ายน้ำเล่นอยู่ข้างในเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ข้างในข้างล่างเนี่ยเออเขาก็จะมาจอดให้เราประมาณครึ่งชั่วโมงใครอยากลงไปเล่นน้ำก็เชิญเออก็ไม่ลงอีดอกหนึ่งคือว่ายน้ำไม่เป็น สองคือสภาพหุ่นกูไม่ควรว่ายน้ำอีดอกไปทำอย่างอื่นนะแต่ว่าคนเขาก็มาว่ายน้ำกันเยอะอยู่นะตรงเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าน้ำมันอุ่นจริงๆหลังจากที่เขาว่ายน้ำกันเสร็จแล้ว เราก็จะออกเรือไปไปทำอะไรทำประมงเหรอไม่ใช่เราก็จะออกเรือไปทำอาหารกันจ้าซึ่งเดี๋ยวมาดูสีสภาพการทำอาหารบนเรือซึ่งบนเรือเราเนี่ยก็จะมีคนไปอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนนะอันนี้ก็คือการทำอาหารบนเรือ ก็เป็นลูกเรือเขามาทำอาหารให้เรากิน ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าถ้าแดกกันยากลำบากขนาดนี้โคลงไปโคลงมาขนาดนี้แดกกันข้างล่างก็ได้หรือไม่ก็พกแซนด์วิชกันขึ้นมาคนละคู่สองคู่มาแดกกันก็ได้เนี่ยดูสภาพกูกลัวคนเรือหัวขมำลงไปมากแต่ว่าเขาก็ทรงตัวเก่งอะเนาะเขาก็ไม่โง่เหมือนกูหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รอกินไปที่เขาทำนี่ก็คืออาหารเนี่ยนั่งกินกันอยู่ห้าหกเจ็ดคนเนี่ยก็อาหารให้เยอะมากกินเหลือมากแล้วก็มาเติมเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีอาหารทะเลมาเสิร์ฟอีก ซึ่งก็โอเคอยู่ พอหลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วมันก็เกือบทุ่มนึงแล้วว่ะเนาะเขาก็เราจะพากลับเราอ่าอีเหี้ยลิ้นพัน เขาก็จะพาเรากลับไปที่ตรงอ่าวอมุนดีที่เรามาลงเรือนั่นแหละ เออแต่ว่า ก็จะเห็นว่ามันเริ่มเปิดไฟแล้วก็ประมาณเกือบทุ่มนึงแล้วพอมาถึงเนี่ยก็เริ่มแบบว่า จบทริปพอดีเพราะฉะนั้นแค่นี้นะจ๊ะครั้งหน้าจะพาไปไหนก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีเนาะมีทัวร์ค้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้ลงแค่นี้ก่อนนะสวัสดีจ้า